นะก็แบบ
ครับ บ่มีล้อเนาะ ถ้ามีล้อนี่ ให้อยู่ มีล้อ เข็นเรานะ
จับมันก้นหมู เอายังมากัน
ฮะ ไอ้ว่าให้เสียเวลาจะเฮ็ดจังซี่นะ
แต่แต่มันก็เอาไปได้ลายอ่ะ ได้ลายดิ
ให้เสียเวลาจะเฮ็ดจังซี่ เขาล่นเบิดแหละ นี่ทำมา แล้วแตะโดนแล้วตอนนี้ทำมาเจ้า นั่นนะ เออ
ใส่มากล้องสิบ่
แม่น มึงเนี่ย เป็นมัดนะเอ้า
เด้จำไม่ได้
นี่ เช็ดมือหน่อยนี่
รู้เลยบ่
โอ้ย หักมือกล้องกัน จังไงแล้วกับเมื่อ มีเวีย สบายดีเด้อพอทางเด้อ เป็นอะไรทั้งเทิงนะ <laughs> ไปพี่น้องเลยเอ้าจะมัดเข่าวัดบ่นี่ครับ
อัน ลืมเลย
อืม
ลืมเลย
เอาพี่น้องเลยโอ้เก็บเข่าเอาเบิด
ก็มาขึ้นนี่เด้
เอากลางคืนเนาะ สบายดีพี่น้องเลยสบายดีกันเบิดกูสู่ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
สบายดีเด้อ
บ่าวยาว บ้านป่า พี่น้องเลยเนาะ ฮ่าจ้ะ อากาศดีมารอจับใส่
เบา
เออมามา คนใส่กัน ครับ
ใช่ไหมอีบอก
ใช่ไหมฮะบ่โอ้ครับครับครับ ลองดู มันบ่คือเก่าแล้วมันบ่มี อันนั้น
นี่
บ่ได้หรอกปะอยู่เอาอีกละ อันเพิ่นเอิ้นหยังก็ลืมเลย ลืมเลยบ่พอสร้าง เพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังกันว่าข้ามเข้าตะกี้นะ บ่แม่น อันนั้นค้ำค้ำไม่คลาวนะ อันอันอันค้ำมันน่ะนะ อันว่าค่ำไม่คันลาวหรือกินอะไรพอเดินยังเขาลืมเลย เจ้าก็ลืมเหมือนกัน โอ้ย พอเดินยังวะ
ทำไมยัง
ลืมเลย
อยากก็ลืม
คิดบ่ออก อ่ะพี่น้องเลยผู้ใดคิดผู้ใดยังจื้อได้ก็ อ่าคอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าเราได้สร้างกระเป๋าหอดเพลง
ฮะ
เราได้สร้างกระเป๋าหอดเพลง
เอ้าจะเป็นยัง ไปไป ไปไป
นี่ ของท่านเราก็บริเปิดนะ
ครับ ครับ ไป
อีกนะก็แบบ
ครับ ผมมีล้อเนาะ ถ้ามีล้อนี่ ให้อยู่ มีล้อ เข็นเรานะ
จับมันก้นหมด เอายังมาตัด
ฮะ ไอ้มาให้เสียเวลาจะเห็นสินะ
แต่แต่มันก็เอาไปละลายอ่ะ ละลายดิ
ให้เสียเวลาจะเห็นสิ เขาล่นบ่ล่ะ ไป ไปไปละ ถ้าว่าจะเที่ยวนะได้จะได้สองเที่ยวแล้วป่านนี้ห่าน โว้ยบ่ใช่ก็อย่าไป เออ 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 ป่านนี้ทำมา เลี้ยตะโดนเลี้ยป่านนี้ทำมาเจ้า นั่นนะ เออ
เดี๋ยวมากล้องอยู่ที่บ่
แม่น เอาลบไก่เอาให้มันไกลๆเลย ไปดีน้อง ไป มา
บล็อกแตก
ไปไอ้คนนั้นมันเลี้ยวให้นั่นนะ เออ ได้ได้
นี่ป่า
ใช่ป่ะ โอ้บังหอยเจ้านี่เนาะ
นี่
ปลายังฮะมา
เอาปาก
ฮะ
เอาปาก
เออ
น้ำกินดิ
ปะปะ
เดี๋ยวเอาเทียมพุดเอาแล้วกกนี่
เออเอออะไรเอา
อุ้ยดีมากแล้ว <laughs> เป๊กเลยใช่ไหมล่ะ ไม่เกี่ยวเขาแล้วแบบนี้
เออ
<laughs> ว่ากินเจ็ดร้อยเลย
ครับ เออ เรื่องไงอยู่บ่
มันก็บ่น้อยได้
ฮะ
มันก็บ่น้อยได้
ไม่ได้น้อยนะ มามา
ใส่ ใส่รถได้ถึงรถผมไปจับ
เออ คนขึ้น เออ ไปเรามาจากคนซอยมา ฮึบ อืม ไป ฮึบ
เออเออเอออะไร
น่ะ ไปไปไป โอ้ เพิ่นตัดเอาเนาะเนาะ
ตัดเอายังหมดมือเออ
อืม
ขนาดเกี่ยวยังลายมืออยู่
เอาจับกล้องอีกแล้วว่าแล้ว ว่าสิคนจักกัน ไอ้ไฟมัดตัวนี้ มัด
เอาอีกแล้ว
โอ้จนหิวบ่ ใช้ยับเองเลยกว่าฮัม อีกจับไปอีกจ้ะนะ ยับมา ยับมาโมเมนต์ยับไป โอ้ย
อืม
มึงเนี่ย เป็นมัดนะเอา
เจ๊จำไม่ได้
นี่ ยืดมือหน่อยนี่
รู้เลยบ่
โอ้ย หักมือกล้องกันเลย ทางไง มานี่ไป
เลย
แบบสิบัติอีกแล้ว
ไว้อีกเลย
กันแล้วกันแล้วไปเอามาแล้วเลย
โอ้ยเมื่อย
เมื่อย
ไปเลย
โอ้ไปให้มันแล้วสิบัติไป ไปเร็วๆ ตัดไปเลยบ่ เออ เออ
อืม
อยู่ไปคนหน้าหมู ได้สะ
รถไทย
เออไทยบ่ อืม ไปพูดได้บ่เลย อย่าไปเลยบ่ ฮึบ ฮึบ ว้า ว้า หลายเติบเลยเนาะเนาะ โอ้ให้เลียวนี่กะ ไปไป
โอ้
ให้มันแล้วเลย
ว่า
ให้มันแล้วเลย ไหวไหมครับ
ไวไว
<laughs>
ว่าอะไรเนี่ย
เออ
อืม
เอาแต่พูดมากบ่ อันเพิ่นมัดนะ หิวจนบ่ได้
ไปอัพคลิปก่อนเด้อบัดยาวเด้อ
เคเค ครับ อ่า เมื่อย เฮ้ย เกือบล้ม ครับ อ่า
จะตีมันก็ได้
เออ
เครื่องไห้ยังทำนี่เลย
ฮะ
เครื่องไห้ตัวละทำนี่
หลายเติบเนาะ เมื่อยปะ
นี่แล้ว
<laughs> เท่ากันจ้ะเอาเมื่อย พักผ่อนไปน้ำ พี่น้องเลย
ไม่ก็สีส้มโทรศัพท์ก็สีส้ม
เข้ากันเป๊ะ
เลย
เข้ากันได้ดี
อ้าวไม่เจ้าสีดำก็มี
ลืมยังไง
เห็นเพื่อนบ่
แม่น ลืมอยู่เพื่อน กินข้าวอิ่มมาเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ หลายเติบ เพราะว่าข้าวน้องเพิ่น อ๋อโธ่ ไล่กันบ่ ข้าวน้องเพิ่นก็ค่อนข้างจะหลายเติบเนาะพี่น้องเอ้ยนี่
ผมรีก็เกี่ยวเขา
บ่ได้เกี่ยวข้าวอยู่ เอ่อ
ต้องออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย อ่าตะ
คือไหวใช่ว่าเราเกี่ยวเขา
ไผ
ชิแล้วให้เนี่ยได้นั่นนะ
โอ้เพิ่นบ่ได้นั่งทำเมื่อยวะ ไปเฮ็ดเรื่อยๆวะ โตคนฮะเข้าพันนั้นพอให้ทำเมื่อยเลย วะ อ่ะให้น้องเพิ่นทำเมื่อยก่อนนิดนึง จังไปคนต่อน้องเอ้ย ไป ต่อ มันแล้วเลย
อืมมันคือว่าของเขาสักนี้
บัง บังคับมาได้พี่น้องเลยเนาะ มาปะ เรากับคนต่ออยู่
ลายกระเดียกระดอเถอะวะ
แม่ บัดยามเคยอยากได้เข้าไปยังได้หลาย
ยามคนนะ
ๆยามคนแล้วคือว่านั้นเบิดบ่
เลย
เออ
ทำมัดมันทำเลย
ใช้มัดตัวนี้เจ้าบ่
เฮา
อืม คนข้าวคนน้ำพี่น้องเนาะ เท่านั้นก็ ซาน้องเพิ่นก็เลยเป็นโซ่ เป็นรูปเป็นร่างแล้วบัดนี้ ใส่ต่ำต่ำต่ำอยู่เนาะ ครับ ไป ยังหลายเติบได้นี่ยังไง
หนึ่งสาวไป
แม่นบ่ ครับ อืม อืม ครับ อ่า
ยังมาจับคอเฮา
ฮะ
ยังมาจับคอเฮา
ใช่
ก็มันไต่อยู่เมื่อกี้
เข้าบ่จ้ะ
ฮะ
นั่งอีกเลย
<laughs>
โอ้ย แล้วมันแล้ว
ลอยแคน
น้องแค่ไอ้จักท็อป
ยังบ่ฮู้
เจ้าใช้ไอ้จักท็อป
ชอบหนึ่งบ่
สามหนึ่ง สามหนึ่งกาวนะให้บ่
เลย
ไล่บ่
เลย
พอได้ของใหม่เมื่อกินนี่
เลย
ไล่บ่เออ
เลย
ถ้าได้สิคนซอยมัดซอย
เลย
<laughs> คำว่าได้ละกะ อยู่ เอาพี่น้องกัน ยังบ่ได้เอาเลยซ้ำเมื่ออีกเลย
เมื่อยแล้ว
เมื่ออีกเลย
เลย
จ้ะ จะเป็นเพิ่นเมื่อยไว้เมื่อยบ้าก็ลอกก็เรีย เอ้าแมวนี่ อ่า
<laughs> นิ้วนะไปบ่นิ้ว
จักไปใช้บ่ ไป
เสมอกันแป๊บหนึ่ง
เข้าเมื่อยอีกเลย
เลย
โอ้ยบ่ได้ไก่เลยพี่น้องเอ้ย
สภาพ <laughs>
อย่ารัดใส่ผ้าแล้วเกี่ยวข้าวอยู่ แต่ตอนแรกก็จะไปเกี่ยว
เลย คนก็ยังหอมาแล้วหมัดก็ยังหอมาแล้ว
ฮะ
หมัดก็ยังบ่ได้หมัดแล้วนะ
มันท่านมาเห็นคักเนาะให้นี่เอาไว้ก่อน
เอ้า เอาสิเอาสิเอายังตกมันอันนี้
ฮะไปไว้นี่ก่อนนะ ให้ หาวิธียิบแยงให้ไรก่อนสั่งเข้ามากันเนาะ
จะไปหยิบมือใดวะ
ฮะ
จักไปหยิบมือใด
เออทำอะไรสั่งมากัน
นี่เกี่ยวนะคะตัดที
อืม ฮ่าเถอะ อากาศดีพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้
จนหนาว
เป็นหนาว
จักโมงอะมันยาว ค่ำมาอยู่ทวะ
หึ
ค่ำเลย
สี่โมงห้าโมงแล้วจักบ่
โต
อืม ประมาณพุ่นอะไร
ฮะ
ของไงใช่ไหมไปไปไป
ปะ
ไอ้มันเรียกไปไป
อะไรพี่ยังว่าจะเขาต่อของมัน
ไปยังอีก ตาบอดบ่ได้เมียนะ
อ่ะ
ไป
ไป
ต้องเสื้อผ้ากับประตูคนเกี่ยวอยู่พุ่นกับลุงคนพี่น้องไง
กาบรี่
บอดี้ จะเบิดเลยได้นี่
นี่ตัวนะ
ไปไปเอาตัวไกลเขาก่อน มันกลับมาแล้วง่ายแล้ว เกี่ยวได้ไอ้คนได้หนึ่ง คนได้สองอันพอโอ้ย
<laughs>
ครับ ครับเออ ได้พี่น้องไงเนาะ มันบ่ได้มันมาจับแต่กล้องเลยนี่ ถ่ายกันพี่น้องไง ครับ ครับ เนี่ยแขนเดียวนะเบิ้ง จับดู นี่ แขนเดียวทำสองแขน โพดโพ เรียบร้อย รอบสุดท้ายแล้ววันนี้เด้อ หักไม้เบิดเด้อ ฮะ โอ้ยเดี๋ยวมึงนี่อีกนี่ มาหน่อยไปไหนได้พี่น้องกันเนาะ
รอดแล้ว
ยังอยู่
ฮะ
ฮะ
ว้าว รอดแล้วเฮาบัดนี้
ยังไหน
ฮะ อือ
ครับอ่า อ่า
ใช่
โอ้
ฮะ
ยังขึ้นเบิดเลย
เมื่อแล้ว
ยัง ใช่เบิ้งเมื่อไหร่วะ
ฮะ
อ่า
ใช่เลย
ฮะ
ใช่บ่เลย
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่วะ เออ
นะ โอ้ยเมื่อยเด้
เฮ้ย
เฮาดีใจเอาคิดว่ามันมืดเลย
มา นี่พี่น้องเลย ของใหญ่หนึ่งบนเฮามาไว้เนาะ
เลย
อ๋อ ให้หน่อยไงนี่
ถ้าถ้าถ้ามันยังมันให้มันกี่ซ้ำใด
อืม
ให้เดียวเลย
ไป ไป
จังหน่อยก่อน
โอ้ยลุก
ไปไปซะ
ไปมันแล้วนี่
เงยเหนื่อยจิ
อ่า มัดไว้นี่
กินข้าวปะ
เอ้ย
กินข้าว
กินข้าวแล้วบ่นะ
เน่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี
ปะปะปะ
อ่านเบิดก่อน
เฮ้ยนี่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 
ท่านได้เบิดนี่
ตอกมันมีนะ
นี่ครับ พอนี่
คนมันเบิดก่อน
ตอกมันมี
ของมี อะไรสักมัดเอาอันนี้คน
ฮะ
คนตัวนี้ไปก่อน คนไป ว้าเลย ให้บ่ห้อมบ่พอให้ช่ำ
ยังมาในวันหนึ่งเลยบ่เนาะ
อืม บ่ได้ง่ายๆเด้อ
รอดแล้ว รอดมาแล้ว
ฮ่าเธอ
อืม
บ่ธรรมดา
หลายเต็มเนาะ หลายเครื่องที่บ่จักบ่
ยังบ่ได้มา
เออขอกะกะกะมีส่วนอยู่เพราะว่าเราบ่ได้
แม่
เราเกี่ยวเราบ่ได้ซาว
บ่ได้ชอบบ่ได้หยังเลย
แม่น หลายเพิ่นหลายอย่างแล้ว
เข้าแล้วบัดนี้บ่ไหวแล้ว
กินข้าว กินได้ไหม เออข้อยกินอิ่มแล้วข้อยน่ะ
อิ่มแล้วบ่
มา เออ
อืม
หาหม้องฉากแบตก่อนจ้ะ
โอ้ยเมื่อย
เมื่อยบ่ เออสบายดี
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อย
อืม
แบตโทรศัพท์ก็ไปหาสากแบตก่อน
ไปใช่น่ะ
สากแบต
อืม
ลืมพาวเวอร์แบงค์มาไปถ่ายอยู่พุ่นละ
แล้วเหรอบ่พอแล้ว
ฮะ
ยาแล้ว
เอาแล้วอะไรนะ
กะพุ่นแล้วสิลงพุ่นแล้วจักหน่อยก่อน
ทีแรกแล้วนะ
เออ ข้าวหาสิกินอิ่มกินนี่ มาเบิ่งเฮือนก่อน เฮ้อ จักแล้วเฮ้ย เออ ครับ โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ฮะ โอเค พี่น้องเอ้ยเคี่ยวข้าวกินน้ำ เรียบร้อยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณยินดีมีแห้งบัดกุศลสุขคน คนข่าวสนองเพิ่นบัดไปให้นั่งพี่น้อง คันค่ายได้เติบเนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งแล้วพี่น้องเด้อขอบเจ็บบ่ได้กับไก่บ่มี ปราศจากโรคภัยทั้งปวงเนาะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี